เดินทางมาถึง ร้านอาหาร สันเซา
กินยังไงนะเอามาหาค่อยบริกินของแล้วบ่ยอมเมื่อ
เป็น <laughs> สันเศร้าเป็นสันเพน ก็ยังบ่เพนเขาก็8 โมงตอนนี้ พุทธริมโค้งหมดแล้วจังบรรยากาศดีดี ร้าน รับชม ส้มโขงณลำพูนบริการทุกวัน มาถ่ายบรรยากาศ นี่ปลาพญาบาท ร้านลำพูนยังพอได้เปิดตัวนี้ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เข้าห้องน้ำ
เนี่ยเด็กกินสร้างเป็นโตเลยสร้างความหิว
ตัวใหม่นี่ก็ร้านวะเนี่ย
ร้านใหม่ร้าน
เปิดแอร์อยู่ VIP เนาะผู้ใดมาเนี่ย ผู้ใดมาเข้าห้องแอร์นี่เป็น VIP เนี่ยห้อง
เสายังมาเปิดก็ได้เราเปิดให้เสีย
เยอะ นั่งอยู่นอกไปก็เย็นอยู่แล้ว นี่คือบริเวณอาณาจักรร้านลำพูนปลาเผา เรือไฟ เรือไฟเห็นแต่โค้งมาแล้วเรือไฟ นี่ตัวนี้อำเภอใดเนี่ย เรือไฟ นี่คืออาณาจักรร้านลำพูนปลาเผามี ลาบก้อยโคมต้มแซ่บ ย่าง เสือ ย่าง พนม ยาน พลวงนมบ่เป็นพนม มาไกลแล้วก็จะมาข้ามมาเสิร์ฟเลย <laughs> มาสุดพูดสุดแท้กับพูดว่าต้นลุ่มพูดว่า บริการ บรรยากาศ นี่ก็ทางลงไปน้ำโขง เป็นอาณาจักรที่ ใหญ่พอสมควรของร้านลำพูนปลาเผา อยู่ท้ายเมืองนครพนมด้านทิศใต้ ออกกำลังกาย เบิ่งเรือไฟก่อนเด้อบ่เคยเห็นเรือไฟ ใกล้ๆ <laughs> มาเบิ่งเลยวัดเพื่อไปเฮ็ดปีหน้า <laughs> เพื่อไปเฮ็ดปีหน้าว่า บ่เห็นใกล้ๆจักเทื่อเด้อเรือไฟเห็นแต่ไกลๆเด้อเฮา ยามมื้อแลงแล้ว ไปดูเรือไฟดูเรือไฟ ดูน้ำโขง นี่คือ
ออกบ้านเลยนะ
เอาเด้อ ก็ ฮะพูดแล้วมันก็ฮอดพูดแล้ว ฮอดอันรถน้องจันพูดแล้วอันนี้นะอัน ถนนริมโขงนี่นะ
ขึ้นโนดเลย
ก็ข่อยเดินเดินพุทธุดงค์เลยปีนั้นเด้ <laughs> เดินธุดงค์มาแล้วข่อยเดินธุดงค์จาก ธาตุมาเลย ธุดงค์เลยธุดงค์มานครไปท่าอุเทน
ไกลเติบ
โอ้6 กิโลพุ่น แล้วมันตรงกับอันพระธาตุสีโคตรพุ่นแหละ ทางนี้ก็ได้ อันนี้เขายังบ่มากคือกันเนาะ สุดยอดเลยเรือไฟ นครพนมมาเบิ่งโครงสร้าง
ลำมันเป็น